รบกวนนายท่านสร้างร้านให้พวกเราหน่อยนะคะ ได้เลยค่ะน้องเมดเดี๋ยวพี่สาวคนนี้จะจัดการให้น้องเอง ว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าว <laughs> มาชิมาชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในเกม Minecraft Poppy Town part ที่ 11 แล้วนั่นเองนะคะ เย้ หลังจากที่ห่างหายไปนานกว่า 1 สัปดาห์นะคะ พี่กิ๊ฟก็ทำร้าน maid ให้น้อง maid ตามภารกิจสำเร็จจนได้นะคะ ใช้เวลาสร้างนานเหมือนกันนะคะเนี่ย พี่กิ๊ฟแอบไปทำในไลฟ์ด้วยนะสนใจไหมแต่ทำไม่เสร็จก็เถอะนะ ฮะโอเคแล้วเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ นี่อ๋อหรือว่าเราควรจะพาน้อง maid เข้ามาดูในร้านพร้อมกันอ๋อจะว่าไปจะพาน้อง maid ไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเห็นไหมคะนกพิราบสัญลักษณ์ของโทริโทรินะคะที่เราเอามาสร้างให้ จริงๆน่าทำเป็นทางขึ้นเนาะทางขึ้นข้างหลังอะไรเงี้ยเอ๊ะจะว่าไปไม่เห็นได้ยินเสียงนกร้องเลยอ่ะพี่กิ๊ฟไปหานกมาตั้งนาน อย่าบอกนะว่านกตายไปแล้วหรือว่ามันถูกย่อยแล้วเอ๊ะ นกที่อยู่ในนี้ถูกย่อยแล้วหรือเปล่าเอ๊ะพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันปะ เราพาน้องเมดไปดูดีกว่าค่ะ น้องเมดทั้ง7คนมาเดี๋ยวพี่คนนี้จะพาน้องไปดูที่ร้านนะจ๊ะมานี่มาเชื่อไป ไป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  โคตรน่ารักเลยเดินมาเดินมาเดินมาหุยดูสิ โดนน้องเมดลุมล้อมแบบนี้รู้สึกเหมือนเป็นพี่สาวที่แบบโดนน้องๆลุมรัก ไอ้ น้องๆอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันได้กันทุกคนนะพี่เป็นของน้องๆทุกคนเลย โอ้ยน่ารักอ่ะดูเป็นระเบียบมากเลยนะคะ คือมองแล้วเห็นสายตาปิ๊งปิ๊งใสๆอะไรแล้วแบบอ๋อ เมดโลลิ ฟินจริงๆเลยโดนโลลิวิ่งตามโอเคน้องๆทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปในร้านนะจ๊ะมานี่มาเข้ามาเลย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 อู้น้องเปิดปิดประตูเองเป็นด้วยเว้ยมาทางนี้ทางนี้ทางนี้เป็นโซนตรง จุดรับแขกนะคะ ก็ยังไม่มีของไม่มีอะไรเลยเนาะจะว่าไปถ้าทำร้านเสร็จแล้วเนี่ยเห็นน้องเมย์บอกว่าจะมีหัวหน้าเมย์ย้ายเข้ามาเขาจะย้ายเข้ามาเมื่อไหร่ล่ะคะ หัวหน้าเมย์เหรอคะ ถ้าหัวหน้าเมย์น่าจะย้ายมาประมาณคืนพรุ่งนี้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้องทำการส่งจดหมายไปที่สมาคมเมดก่อน อ๋อโอเคโอเค ถ้าเขาย้ายเข้ามาก็จะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าไง ก็จะมีของมาขายในร้านค่ะ อ๋อ โอเคค่ะงั้นคืนนี้น้องเมดก็อยู่ที่นี่กันไปก่อนเนาะแล้วก็ปล่อยน้องเมดเดินอยู่ในนี้กันนะคะ น้องเมดจะเปิดประตูเองเป็นไหมไม่ <laughs> น้องเมดก็เข้ามา น้องเมดพยายามอย่าออกไปข้างนอกได้ไหมอ่ะอยู่ในบ้าน น้องเมดเขาเปิดประตูเป็นอ่ะแล้วก็อยู่ในบ้านกันนะคะ ไปไปไปอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน แล้วก็ให้น้องคนนึงนะคะเป็นคนส่งจดหมายหนูเป็นคนส่งจดหมายไปแล้วกันนะคะตัวแทนเพื่อนให้เพื่อนอยู่ในนี้โอเคไหม พี่กลัวน้องจะเกิดอะไรขึ้นแล้วพี่ขี้เกียจตามกลับมาด้วยไงโอเคไหม หนูก็เดินไปส่งจดหมายนะคะลูกโอเคเดี๋ยวพี่กิ๊ฟกลับบ้านแหละ ยิ่งจะกลางวันอยู่เลยนะคะ ก็รอไปพรุ่งนี้เนาะจะมีน้องเมดย้ายมาว้าย จริงๆพี่กิ๊ฟพลิกแผนการบางอย่างเอาไว้แล้วด้วยค่ะเอาไว้เดี๋ยวถ้าร้าน maid มาเนี่ยพี่กิ๊ฟจะเรียกประชุม ว่าไงคุณครูเดี๋ยวถ้าร้าน maid มาเดี๋ยวเรานัดกันไปที่ร้าน maid โอเคปะโอเคปะเดี๋ยวเรามาตามอีกทีก็ได้แล้วรู้ว่าคุณต้องให้เรามาตามใช่ไหมโอเคนั้นก็ตามนี้แหละกลับบ้านดีกว่าโอเค อุ้ย เฮ้ย ใครอะเธอเป็นใคร ไดนี่ฮีโร่ เธอ หรือว่าเป็นเพราะประชากรในเมืองเรามันมีหลายคนแล้วค่ะก็เลยแบบมีบริการดย้ายมาคุณเป็นนักผจญภัยที่เดินทางผ่านมาใช่ไหมพาเขาไปอยู่ตรงจุดที่มีคนไหม คุณคะ ว้าย ฉันไม่ได้จะตีคุณนะเมื่อกี้โอ้เมาส์พี่กิ๊บเสียอยู่ค่ะเมาส์พี่กิ๊บก็เลย เขาจะไปตีแล้วใช่ไหม อย่าตีนะเราไม่ได้ตั้งใจจะตีคุณอะเมาส์พี่กิ๊บไม่ดีอยู่ค่ะมือมันก็เลยลั่นไปฟาดปลัก <laughs> โอเค อันนี้นี่ประชากรชาวเมืองอยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นฝากปกป้องชาวเมืองอุ๊ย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 
โหยหาความรักความเมตตา
โดนฆ่าเฉยเลยโหดร้ายที่สุด ก็บอกก็เบาลั่นไม่ได้ตั้งใจตีฟันสองฉวกก็อักเลือตายเลย กลับมาดีกว่าเป็นว่าให้เขาปกป้องชาวเมืองไปแหละเขาดูสตรองเก่งกล้าสามารถเหลือเกินนะคะฟันเราตายในสองดอกได้เนี่ย ไป เราวันพรุ่งนี้ค่ะเมดก็คงจะมาแล้ว
The next day.
เช้าแล้ว อ้าว ใครอีกเนี่ยคุณเป็นใครคะคุณมาอยู่ในบ้านฉันได้ยังไง
Nope.
มาไงวะเนี่ยโทลี่มีคนแปลกหน้าเข้าบ้านด้วยดูไว้นะเขาอาจจะมาขโมยของดูเหมือนตำรวจมาตรวจความเรียบร้อย โทลี่เดี๋ยวฉันออกไปดูร้านเมดกันนะเห็นว่าวันนี้จะมี หัวหน้าเมดมาด้วยแหละเธอ ออกตรงหน้าต่างปกติเขาไม่ออกตรงหน้าต่างกันนะคะเนี่ยไป จริงๆเราเดินอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเชื่อมกับสวนด้านหลังอะ ออกมาปุ๊บตื่นมาแล้วก็ออกมาทางนี้ก็ได้มันใกล้กว่าไหมจะเดินอ้อมทำไมก็ไม่รู้ นี่นะคะฟรึบไหน ดูซิร้านเมดเปิดแล้วใช่ไหม สวัสดีจ้าน้องเมดทุกคนเห็นว่าวันนี้หัวหน้าเมดมาแล้วใช่ไหมไหนดูซิหัวหน้าเมดหัวหน้าเมดอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอุ้ยโอ้นี่เหรอหัวหน้าเมดนี่ไงบอสเมดโอเค <laughs> โอ้แล้วก็มีขนมขายด้วยค่ะว้าวเป็นขนมหวานทั้งนั้นเลยอู้เรากำลังหิวอยู่พอดีเลย เรากินสักชิ้นก่อนได้ไหมอ่ะขายยังไงเหรอคะ โอ้โอเคนี่เอาจิจิสมะในท่านคะของร้านเราเนี่ยราคา1ทองทุกอย่างเลยนะคะโอ้ ของราคา1ทองเหรอก็คือต้องจ่ายด้วยทองใช่ไหมคะ มันก็ราคาสูงอยู่นะแต่ปกติร้านเมดคาเฟ่ก็จะราคาประมาณนี้อยู่แล้วอะนะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไป หยิบเงินมา <laughs> จริงๆเรามีของกินอยู่นะแต่ว่าแหมร้านเมดอุตส่าห์เปิดทองรู้สึกเราจะมีทองอยู่ใช่ไหมก็ยังดีนะที่ไม่ได้1 emerald ทองยังพอขุดง่ายอยู่จริงปะอ๋อแล้วก็เดี๋ยวพี่กิ๊ฟจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะไปประชุมกันที่ร้านเมดด้วย ไปประชุมเลยดีไหมพาทุกคนไปประชุมกันเลยแล้วกัน ทุกคนยังไม่เคยมาบ้านเราละสิดูดีใช่ไหมโทรี่มานี่หน่อยมาโทรี่มาด้วยกันหน่อยโอเคค่ะวันนี้เราจะมีประชุมกันนะคะค่อยอธิบายให้ฟังแล้วว่าประชุมอะไรกันเป็นยังไงล่ะพวกเธอนี่เป็นไงร้านเมด ฉันสร้างเองเลยนะเนี่ยลงทุนไปเยอะเลย ใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยนะในการสร้างเนี่ยบอกเลยว่าเมดร้านนี้น่ารักทุกคนฉันเป็นคนคัดสรรมาเองนะเข้าใจเรียกจิจิซามาในท่านมากี่ท่านเหรอคะ อ๋อมา1 2 3 4 5มา6คนค่ะ โอเค6ท่านนะคะเชิญท่านนั่งได้เลยค่ะอ๋อแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะเมื่อคืนเมดทำการฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์หมดแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวโรคโควิดค่ะจะนั่งเบียดกันนั่งขี่คอกันก็นั่งได้นะคะโอเคขอบคุณค่ะ มีการป้องกันด้วยเหรอเนี่ยเอาไว้ โทรี่เธอนั่งเร็วจริงๆอ่ะทุกคนนั่ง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 โอ้โห โอ้นั่งนั่งนั่งกระจายอย่างนี้เลยเหรอโอเคโอเคนะเดี๋ยวฉันไปสั่งของกินก่อนนะนั่งแยกกันอย่างนี้แล้วจะประชุมกันยังไงแต่ไม่เป็นไรหรอกยังไงในร้านก็มีแค่พวกเราอุ้ยตายฉันลืมหยิบตังค์มาพวกเธอเดี๋ยวฉันไปหยิบตังค์ก่อนแล้วแป๊บนึงนี่ไงจำได้ว่ามีตังค์เนี่ยมีอยู่9ทองนะคะใช้ทองในการซื้อทองนี่คงไม่ใช่แบบว่าเราคงจะต้องเอามาทำเป็นแหวนแต่งงานหรอกใช่ไหม เอ้ยเราต้องเอามาทำเป็นแหวนแต่งงานหรือเปล่าหรือเราควรมันท้าเป็นโกนักเก็ตเอาเป็นทองแบบนี้เลยเหรอคะคุณเมธใช่ค่ะในท่าน1ก้อนเลือก1ชิ้นได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เอาเป็นเค้กอันนี้ละกันนะคะเค้กอันนี้ นี่ค่ะโอเคค่ะในท่านรับเงินเรียบร้อยนะคะขอบคุณที่อุดหนุนค่ะโอเคนั่นหยิบเลยนะคะอ๋อในท่านเดี๋ยวก่อนค่ะเพิ่งเปิดร้านใหม่เพราะฉะนั้นซื้อ1ฟรี1ค่ะในท่านสามารถเลือกน้ำที่อยากจะดื่มได้เลยนะคะเอาเป็นน้ำชาไหนดีนะเอาอันนี้ละกันนะคะปึ๊บโอเคเรามานั่งประชุมกันนะเรานั่งนี่ละกันอ่ะระวังแปะเค้กด้วยโอเคผู้คนมาขอดื่มกันนะ ดื่ม สดชื่นคอแห้งมากเลยอ่ะทุกคนหันมามองหน้าเราดิคือว่าตอนเนี้ยฉันน่ะก็ทำเกาะคนเดียวอ่ะเหนื่อยมากเลยเว้ยคือฉันก็เลยคิดว่าอยากจะให้พวกเธอช่วยทำอะไรบางอย่างบ้างอะนะอย่างเช่นแบบคือฉันอยู่ที่นี่ใช่ไหมฉันสร้างโน่นสร้างนี่อย่างเงี้ยพวกเธออยู่ที่เกาะเฉยๆไม่ทำอะไรเลยฉันว่ามันไม่ถูกต้องเว้ยเธอช่วยฉันแบบออกไปหาประชากรออกไปตามหาคนที่พลัดหลงกันไปจากโลกเก่าอะไรอย่างเงี้ยพวกเธอก็ออกไปตามหาแทนฉันหน่อยแล้วเดี๋ยวฉันอาจจะอยู่ที่นี่แล้วก็สร้างบ้านให้โอเคไหมโอเคใช่ไหมไม่ตอบถือว่าโอเคนะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันกินเค้กก่อนกัน อร่อยไหนๆก็ไหนละกินปลาที่ร้านแอบเอาอาหารเข้ามาในร้านเมดไม่เป็นไรมั้งใช่ไหม จริงๆก็ไม่ควรนะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรจริงสินั้นเดี๋ยวเอางี้ละกันนะคะนี่โต๊ะนี้อ่ะแบ่งฉันแบ่งปลาให้อากี้กี้นั่งคนเดียวกี้กินเนื้อซอมบี้ไปก่อน <laughs> โซล่าคุณครูนะกินปลาไปนะคุณครูชอบกินปลาไม่เอาของโปรด อะไรนะระหว่างปลากับเนื้อซอมบี้ขอกินเนื้อซอมบี้ดีกว่าเหรอโอเคโอเคได้นะฉันไปเอาปลาให้กี้แทนก็ได้ อากี้คุณครูเขาบอกว่าระหว่างปลากับเนื้อซอมบี้เขาขอกินเนื้อซอมบี้อ่ะโอเคนะงั้นก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกทุกคนไปตามหาเพื่อนๆคนอื่นๆแล้วกันแล้วก็ตามเจอแล้วค่อยกลับบ้านโอเคไหมและระหว่างนี้เดี๋ยวฉันก็สร้างบ้านให้ทุกคนฉันก็กะว่าเดี๋ยวจะสร้างเป็นกระต๊อบเล็กๆเอาไว้หลายๆหลังอะนะ คงก็ต้องกระต๊อบแล้วเพราะบ้านหลังใหญ่ไม่น่าไหวนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะสร้างให้กับทุกคนเลยทีนี้พอพวกเธอไปตามหาเพื่อนกลับมาได้แล้วเงี้ย พวกเขาจะได้มีบ้านอยู่ หรือฉันจะเตรียมสถานที่ให้พร้อมเลยโอเคนะตามนี้นะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันโอเค ว้าย โอเคมาทุกคนเอ๊ะโทลี่ไม่อยู่บ้านแล้วเหรอ เอ๊ะ หรือว่าทุกคนออกเดินทางไปแล้วทุกคนได้เวลาเดินทางกันแล้วนะโซล่าคุณครูอยู่แต่งูไม่เห็นใครเลยนะคะหรือว่าอยู่ที่ร้านเมดโซล่าคุณครู โทลี่ สวัสดีค่ะคุณ ไม่ทราบว่าคุณเห็นโซล่าคุณครูโทลี่กี้แล้วก็นิวคุงไหมคะ อะไรนะคะ เขาออกเดินทางไปแล้วเหรอคะ เฮ้ โอ้โหรีบไปกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยหวังพวกเขาจะเดินทางโดยปลอดภัยนะถ้าเขาขยันและออกเดินทางตั้งแต่เช้าแบบนี้เราก็ไม่ควรทำให้ ความตั้งใจของเขาสูญเปล่านะคะเรามาสร้างบ้านกันดีกว่าค่ะก็พี่กิ๊ฟสั่งซื้อของมาจากอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะเป็นของที่เอาไว้สำหรับสร้างบ้านเตรียมมาให้เพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยววิ่งไปดูว่าแต่ไอ้บล็อกลอยเนี่ยมันเราจะไม่สามารถวางอะไรทับมันได้เลยนะบล็อกลอยอย่างเงี้ยมันจะไม่หายไปเลย <laughs> แล้วโกเลมมันทำบั๊กด้วยเนี่ยเศร้าอ่ะนี่ค่ะคือของที่พี่กิ๊ฟสั่งซื้อมาสำหรับเตรียมทำบ้านนะคะบ้านกิ๊ฟจะกล่าวว่าจะเป็นบ้านหลังเล็กๆอย่างที่บอกไว้ตอนแรกใช่ไหมก็จะอมแบบแฟนตาซีนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเราเอาโทนสีฟ้าก่อนละกันนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะโดย จะวางเอาตรงนี้ก่อนละกันกะแบ่งพื้นเป็น8ช่องอะไรพี่กิ๊ฟเตรียมพื้นที่เอาไว้แล้วอารมณ์เหมือนแบบเรามาซื้อแปลงที่ดินให้เพื่อน อ่ะปูเป็นพื้นค่ะ บอกแล้วสั่งของมานะคะ บล็อกสีนี่มันสุดยอดไปเลยจริงๆค่ะโอเคตรงนี้เสร็จแล้วเราก็วางเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสีน้ำเงินนะคะจะเป็นบ้านสีน้ำเงินอุ๊ย สูงประมาณไหน <laughs> สูงประมาณไหนดีที่พี่กิ๊ฟคำนวณเอาไว้นะคะ คือว่าบ้านเอาแค่9บล็อกก็พอนะคะ เพราะว่าพวกเขาอ่ะไม่เอาเข้ามาช่วยสร้างเว้ย เพราะฉะนั้นแล้วก็นั่นแหละ ให้เขาอยู่บ้านทรงแบบนี้แหละค่ะ ชึบ ให้มีหน้าต่างหน่อยนะคะ เล็กน้อยให้ระบายอากาศนิดนึง เดี๋ยวบ้านจะอบเกินไปชบ โอเค ตรงนี้ วางเป็นพื้นนี้แล้วกันนะคะ เฮ้ยก็ดูน่ารักเลยนะ ดูน่ารักดีค่ะ ทำเป็นหลังคา คือบ้านแบบเป็นทรงที่แบบ เรียบง่ายมาก อารมณ์เหมือนนึกถึงเกมมาริโออะค่ะ เนื่องจากว่าเราจะสร้างหลายหลังมากๆนะคะ เราไม่รู้ว่าคุณครูโซระจะไปพาคนกลับมาได้กี่คน เผลอๆถ้าเขาพากลับมาได้เป็นร้อยเราจะทำยังไงจริงปะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างเอาไว้หลายๆหลังก่อน ไม่รู้ว่าจะพากลับมากี่คนด้วยนี่คือปัญหาใหญ่เลยแหละ บายคนเล็กเลยอะ นี่ค่ะ เข้ามาปุ๊บ ใช้ได้ ใช้ได้เลยอะ แล้วเราก็มีรั้วนะคะ เราจะเอารั้วมาปักรอบๆ บ้านสีน้ำเงินก็เป็นรั้วสีน้ำเงินนะคะ น่าจะสวยดี เคลียร์หลังบ้านให้โล่งนะคะ เราก็ยังไม่รู้นะ อันนี้จะเป็นบ้านใครดีอะ ตอนแรกอยากทำบ้านให้มันดูจริงจังกว่านี้นะ แต่พี่ว่าแบบนี้มันก็ ไม่เลวนะเว้ย จริงปะ โอ้ ว้าว ก็ไม่เลวนะคะ ลองนึกภาพดิ เป็นบ้านอย่างเงี้ย หลายๆสี วางตามจุดต่างๆนะคะ แล้วเราก็ทำเป็นทางเชื่อม แล้วทุกคนก็เป็น NPC ที่ว่ามันน่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวเราลองทำอีก อันนี้ได้หลังที่1แล้วนะคะ หลังที่1สีฟ้า หลังที่2สีอะไรดี อันนี้คือพี่กิฟวางคร่าวๆไว้แล้วด้วยนะคะ ว่าจะทำเป็นหลังคาสีอะไรนะ เพราะพี่จับคู่แม่สีไง สั่งของมาเงี้ยเราก็ต้องเช็คใช่ไหม วิธีจะสร้างบ้านให้ดีๆนะคะ เราต้องลองเช็คเฟอร์นิเจอร์ด้วย อนาคตถ้าทุกคนจะสร้างบ้านของตัวเองอ่ะ อย่าลืมลองเช็คสีดีๆนะคะ แนะนำให้ไปดู วัสดุอุปกรณ์ด้วยตัวเองนะคะ ตอนพี่กิฟทำบ้านพี่กิฟก็ไปดูวัสดุอุปกรณ์ด้วยตัวเองเหมือนกัน นี่แล้วก็ไปเลือกเฟอร์นิเจอร์ ต้องลองเช็คหลายๆที่เลยนะว่า ที่ไหนเฟอร์นิเจอร์โอเค ที่ไหนแบบเป็นสีที่เราต้องการกระเบื้องแบบที่เราต้องการราคาที่ไหนมันแพงกว่ากันอะไรเงี้ย เราอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยกระเบื้องแผ่นนึงราคาไม่กี่ร้อย แต่ไอ้ไม่กี่ร้อยนะบ้านทั้งหลังใช้กี่กระเบื้อง เข้าใจเนาะ คือมันต้องใช้เยอะมากค่ะ ถ้าหากว่าเราคำนวณไม่ดีเงี้ย มันจะเปลืองงบประมาณมากเลย มีคนผู้ใหญ่เคยบอกเอาไว้ด้วยนะคะว่าอย่าทำไม้โทหายล่ะเวลาสร้างบ้านเนี่ย เพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามแต่ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านไม้โทชอบหาย เราเข้าใจไหมคะคำว่าไม้โทหาย การที่ไม้โทหาย มันก็จะกลายเป็นคำว่าบานยังไงล่ะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าบ้านไม้โทหายก็จะกลายเป็นคำว่าบาน มันก็เหมือนกับงบของเราที่มันจะบานปลายออกไป ผู้ใหญ่นี่เขาที่ให้คำคมมากเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราสร้างไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ <laughs> เนี่ยกลายเป็นการรายการสร้างไปคุยไปกับกิ๊บปุริซะแล้วเนี่ย ส่วนรถนะคะ ซื้อไปแล้วทิ้งไว้นานๆมันก็จะลดนะคะ ลดอะไรอะเหรอ ลดราคาและมูลค่ามันยังไงล่ะ เพราะว่าเราซื้อรถใช่ไหม ยิ่งซื้อเก็บเอาไว้นานๆนะคะ อย่างสมมุติตอนแรกเราซื้อมา 500,000 อย่างเงี้ย ยิ่งนานไปใช่ไหมมันก็จะเหลือแบบ 200,000 100,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งเก่ายิ่งถูกลงเนาะเนี่ยคือรถนะคะ อุ้ย เดี๋ยวขอเจาะรูเนี่ย บ้านหลังนี้สีเขียว เหมาะเป็นบ้านครูนะคะได้ดูสีน้ำตาล น้ำตาลข้างบน เขียวข้างล่าง คุณครูดูไม่ออกแน่เลยจริงๆมันเป็นสีอะไรอะเอาใบไม้มาทำเป็นรั้วบ้างก็ได้นะคะ ใบสีอะไรดี ใบสีน้ำตาลไหม มาเดี๋ยวเราลองทำรั้วเป็นแบบอื่นดูบ้างนะคะ อันนี้เป็นรั้วเหล็ก คือรั้วเหล็กอะพี่กิ๊ฟลองเช็คดูแล้ว ถ้าวางเปล่าๆนะคะ มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอ้ไม่เลวเลยอะโอ้ แล้วเราก็ โอ้โห มันพื้นเป็นอย่างเงี้ย คือพี่กิ๊ฟอยากได้พื้นอย่างเงี้ย มันจะได้ขุดได้ แต่อันนี้คือมันขุดไม่ได้อะ <laughs> พื้นมีหน่อไม้มันขุดไม่ได้อะ มันต้องตีออกก่อน ถ้าตีออกต้องแบบ ต้องขอภาวนาไม่ให้มันมีนี่ด้วย ไม่ให้มันมีดอกไม้ลามด้วยนะ เอาละค่ะ ตอนทุกคนนะคะ ตอนนี้ได้เวลาจินตนาการนะคะ รบกวนจินตนาการในการดูนะคะ ใช้จินตนาการในการดูนะคะ ดู เดินออกมาฟืบ แล้วก็มีถนน แล้วก็เลี้ยวเข้าบ้านนี้ได้ แล้วก็ถ้ามันมีหลายๆหลัง ตรงนี้จะมีอีกหลังนึง โอเคมาสร้างอีกสัก2หลังแล้วกันนะคะ เอาสักแถวๆนี้ ตรงนี้นะคะมีดอกไม้แดง2อันนะ พี่กิ๊ฟก็เลยว่าจะสร้างเป็นบ้านสีเหลืองเนาะ โอเค แล้วก็เตรียมพื้นก่อน จะว่าไปนะคะ นี่ผ่านมา2วันแล้ว 2หรือ3วันนี่แหละค่ะ จากที่พวกเขาออกเดินทางกันไป ไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง หวังว่าพวกเขาจะพากันกลับมาได้ถูกนะ จะไปก็ยังไม่เคยเห็น NPC ตายแบบต่อหน้าต่อตานะคะ ฟังจากที่โทริเล่ามาอย่างเดียวว่าเนี่ย ของเมืองของโทริโดนบุก ฟังได้แค่นั้นอะเอาหลังคาเป็นสีดำนะคะจะเท่ โอเค พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ล้อมรั้วด้วยใบไม้เหมือนเดิม โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ เฮ้ยสีนี้ถือว่าเด็ดเลยค่ะ สีนี้ถือว่าเด็ด อันนี้มันดูหมองไป มันหมองเพราะว่าอะไรอ่ะ มันหมองเพราะนี่ปะ ใบไม้ที่อยู่ข้างล่างปะ มันอาจจะเป็นไม่ควรเป็นสีนี้ปะ มันเป็นสีอะไรนะ น้ำตาลขี้ม้าหรือเขียวขี้ม้าอันเนี้ย เดี๋ยวค่อยมาแก้อีกทีแล้วกันค่ะ อันนี้สร้างบ้านสีแดงต่อดีกว่า คือสีแดงนะคะ พี่กิ๊ฟจะสร้างตรงนี้ง่า ชืบแล้วก็อันนี้ แล้วเราก็ หุย สีแดงนี่สุดยอดไปเลยค่ะ ดูดิ โอ้ สีแดงแดง3เท่าแต่พี่แอบขนลุก มันดูคล้ายๆกิ้งกือไหม มันดูร้อนแรงเลยปะ ดูดิ พี่คิดว่ามันแรงไปนะสำหรับการทำบ้าน บ้านใครมีแบบทาสีแดงทั้งหลังอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่คิดว่าคนอยู่อ่ะบางทีเราต้องเลือกสีบ้านให้เหมาะกับคือในชีวิตจริงอ่ะ เราต้องเลือกสีบ้านดีๆนะคะเราควรจะเป็นสีแบบเรียบๆดีกว่าเพื่อไม่ให้รู้สึกอึดอัดจนเกินไปนะคะถ้าเป็นสีเข้มขนาดนี้เราจะอยู่ได้แบบไม่นานเราก็รู้สึกแบบอึดอัดนะคะว่าสีมันแบบโหเห็นแล้วมันทำร้ายจิตใจมากเลยเทรน ไม่เลวมันเหมือนหมวกคริสต์มาสหมวกเหมือนหมวกซานต้านะคะจริงๆมันก็เหมือนบ้านเห็ดเหมือนกันเนาะอย่างเงี้ย ก็สวยดีนะน่ารักดีเหมือนแบบดูดิเห็นไหม เหมือนเต็นท์ลูกเสือ <laughs> นี่เหมือนบ้านเรียกอะไรนะแบบเวลาเราไปเที่ยวทะเลเที่ยวภูเขาอะไรเงี้ยค่ะเขาจะเป็นบ้านแบบเป็นบ้านน็อกดาวน์วางเป็นตึ้งๆๆๆๆในบริเวณบ้านใช่ไหมแล้วก็คนก็มาเที่ยวแล้วก็เข้าไปอยู่บ้านหลังเล็กๆแคบๆแต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็สนุกดีสมมติมากันสองคนอ่ะมันจะฟินมากเลยค่ะแต่ถ้าสมมติมากันเป็นครอบครัวก็จะอึดอัดมากเลยแบบโอ้โหนอนเบียดกันโอเคเดี๋ยวเราเอากระจกมาติดนะคะก็น่าจะเสร็จแล้วทำเตียงให้กับแต่ละบ้านเลยดีไหมอ่ะ จะใส่ต้องสั่งการไฟฟ้าเข้ามาช่วยทำระบบไฟแล้วนะตอนนี้เราเป็นคนป่าอยู่นะคะ ยังไม่มีระบบไฟเดี๋ยวต้องโทรเรียกช่างทำระบบไฟเข้ามานะคะเตียงวางงี้ ก็ตรงนี้แบบสมมติเพื่อนมาอยู่ใช่ไหมเพื่อนอาจจะแบบเอาพวกโต๊ะคอมโต๊ะหนังสือหรือโซฟาหรืออะไรมาได้แหละเนาะนอนดีกว่า อุ้ย <laughs> อะไรกันเนี่ยทำไมเรามาตื่นข้างนอกบ้านอะ คือกลายเป็นว่านอนในบ้านนะคะโดนตื่นมาดูเหมือนโดนถีบออกมาจากบ้านอะ เอ๊ะเดี๋ยวนะตรงนี้มีไม้แดง9อัน เอ๊ะหรือว่าเราจะปูพื้นผิดแต่พื้นสีนี้มันสวยแล้วนะ และพื้นนี้ล่ะพื้นนี้เปลี่ยนไหมเปลี่ยนสีไหมลองดูไหมเผื่อมันจะดีกว่าเฮ้ยพี่ว่าอย่างนี้สีนี้สวยกว่า สีนี้สวยกว่าค่ะเป็นการจับคู่ความเข้ากันของสีด้วยนะคะเนี่ย โอเคพี่กิ๊บนี่สุดยอดนะคะโอเคนั้นเดี๋ยววันนี้เราเอาเท่านี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราต้องมาทยอยสร้างอีกแล้วเราก็ต้องตามช่างเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ช่างไฟนะคะมาทำติดตั้งระบบน้ำไฟอะไรน้ำไฟจะได้ยังไงวะบ้านไม่น่าจะมีห้องน้ำได้นะเนี่ยแล้วก็กว่าพวกเขาจะมานะคะไม่แน่ใจเลยว่าเขาต้องเดินกว่าจะเดินทางกลับมาอีกนานแค่ไหนนะคะก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่า part ต่อไปพวกเขาก็น่าจะพากันกลับมาได้แล้วมั้งเนาะ พี่จะรอจนกว่าพวกเขาจะเดินทางกลับมาก็แล้วกันนะคะโอเคเป็นว่าเดี๋ยว part นี้นะคะพี่กิฟก็ขอตัวไปสร้างกระท่อมน้อยต่อนะคะแล้วพบกันใหม่ไปก่อนนะคะบ๊ายบายชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะแล้วก็ชุด skin ของพี่กิฟนะคะ มีน้องสร้างมาให้นะคะที่น้องนัดวินนั่นเองขอบคุณสำหรับชุดสวยๆนะคะที่ทำ skin ให้พี่กิฟเรื่อยๆเลยนะชุดสวยมากน่ารักดูดิคะปริงปริงฟุ้งฟริงฟุ้งฟริงไปจริงๆแล้วค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายชอบอย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ใต้คลิปนะเจอกันตอนที่เพื่อนกลับมานะคะบ๊ายบาย สติกเกอร์ลายกิ๊บปุริและผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ